Merry Christmas ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ 2500 ต้องเป็น 2025 ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้มาเที่ยวกันที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ บรรยากาศของวันคริสต์มาสร่าเริงสนุกสดใสค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะที่นี่ก็คือเหมือนทั้งทัวร์ต่างประเทศแล้วก็ทัวร์คนไทยนะคะ ทุกคนหลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยว บรรยากาศของความสนุกสนาน การรื่นเริงบันเทิงใจนะ แสงไฟสดใสมากเลยค่ะ มีประดับประดาไปด้วยแสงสีของการเฉลิมฉลองนะคะ เป็นวันประสูติของพระเยซูคริสต์นะคะ ซึ่งได้เสด็จมาเกิดบนรางหญ้าในโลกมนุษย์เพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์โลกเรานะคะ ทำให้เราของคริสต์ทั้งหลายก็จะได้มาเฉลิมฉลองนะคะ วันประสูติของพระเยซูค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศสวยงามนะคะ จุดตรงไหนก็น่าถ่ายรูปแต่คนเยอะเยอะมากเลยค่ะ นวลก็เหลือเวลาก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 26อะค่ะ ครบ 14 วันพอดีที่ผมจะร่วง ก็เลยขอเป็นบรรยากาศส่งท้ายผมทรงนี้นะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มร่วงหมดแล้วมั้งคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วันนี้ก็ร่วงเยอะ ร่วงเยอะมากนะคะ ก็ได้ใส่แว็กให้มันติดกันไปก่อน ถ้าเกิดมันจะหลุดมันก็ไปพร้อมกันเลยค่ะ เพราะมันติดแว็กไปด้วยกันนะคะ ก็ขอมาเฉลิมฉลองมีความสุขค่ะ ก่อนที่จะกลายเป็นว่าหัวไม่มีผมนะคะ ผมจะร่วงหมดหัวแล้ว ก็เลยฉลองหน่อยค่ะนะคะ พระเจ้าก็จะทรงเยียวยารักษาให้หายจากโรคมะเร็งเร็วไวนะคะ ผมเก่าก็จะร่วงหลุดไป เดี๋ยวผมใหม่พระเจ้าก็จะสร้างขึ้นมาให้นิ่มสลวยสวยเก๋นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ช็อกโกแลตวิวนะคะ ถนนประดิษฐ์มโนธรรมนะคะ ช่วงเลยซอย 45 ไปนะคะ เขาก็จัดเป็นธีมของวันคริสต์มาสค่ะ สุขสดใสนะคะ ขอให้พี่น้องจงรับพรปีใหม่ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ ปีผ่านไปไม่ว่าจะเกิดอะไรใดๆขึ้น ขอให้พระเจ้าเอาไปพิพากษาค่อยๆ ค่อยๆปรับให้เปลี่ยนให้เป็นเรื่องดีๆนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆพระเจ้าก็จะ หนุนและชูกำลังยกชูเราเสริมกำลังเราอยู่กับเรานะคะ ประทับอยู่กับเราให้มีแต่สันติสุข มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความสดใสปิติสุข มีชีวิตชีวาร่าเริงตลอดนะคะ ซึ่ง ในวันปีใหม่ปีนี้ ใครที่ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะทำอะไร ก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยากมั่งมีมั่งคั่ง อยากสุขภาพดี อยากไปเที่ยวไหนนะ ความรักความสุข ความแข็งแรง ความรุ่งเรือง ขอให้บังเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ขอให้มีแต่ความชื่นบาน มีแต่ความรัก มีแต่ความสุข มีแต่ความสดใส พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้บรรยากาศต่างๆ แต่ละบ้าน แต่ละครัวเรือน แต่ละหัวใจ มีแต่ความสุขสดใสสว่างร่าเริงบรรเจิดนะคะ มีแต่ความรื่นเริงบรรเจิด แสงสีสดใสในหัวใจที่เบิกบาน ในชีวิตที่ชุ่มชื่น ชื่นบาน สดใสกันทุกคนนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคน ร่ำรวยมั่งคั่ง สุขภาพดี มีแต่ความสุข มีแต่ความสมานสามัคคีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ Merry Christmas 2025 กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเก่าก็จะผ่านไป สิ่งใหม่ก็กำลังจะมา เหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบนะคะ ผลัดใบ ใบที่เก่า ใบที่แก่ ใบที่ร่วงโรย ใบที่มีหนอนกินนะคะ ใบที่เหี่ยวเฉาก็ร่วงไป ก็จะแตกยอดใหม่นะคะ แตกยอดใหม่เอาเป็นดอกบานสะพรั่งสวยงาม ดอกบานสะพรั่งสวยงาม นะคะ แล้วก็จะมียอดผลิยอดผลิใบแตกออกมา พบกับความรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองเบิกบาน มีชีวิตชีวา มีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใส ขอให้จิตใจเบิกบานสุขภาพดีนะคะ พระเจ้ายกชู พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้าเสริมกำลัง ได้รับความรักความอบอุ่น ได้อยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้า ขอให้เป็นลูกที่พระเจ้ารัก พระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะคะ มีแต่ความชื่นบานนะคะ รักทุกคน รักทุกคน ดูสิคะเนี่ยดอกไม้สดใส สดใสมากๆเลย ถึงแม้จะเป็นดอกไม้ปลอม ก็เป็นความสดชื่น ความชื่นบานนะคะ ปีใหม่คริสต์มาสปีนี้ได้มาเที่ยวที่ช็อกโกแลตวิลล์นะคะ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสสว่างไสว เหมือนกับชีวิตเราที่จะมีแต่ความสดใสชื่นบาน รื่นเริงสุขภาพดี ขอพระเจ้าอวยพร พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอยู่ด้วย พระเจ้ายกชู ได้รับแต่ความรักความอบอุ่นจากพระเจ้า รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ